โอเค วันนี้ผมอยู่ในเกม Residence Massacre อีกครั้ง เพราะว่าทำไมผมต้องเล่นกลับมาอีกรอบ คือให้ทุกคนอยากรู้ว่าผมเล่นคืนไหน ใช่ คืนที่สองอะไรคืนที่ทำไมผมต้องเล่นคืนที่สอง มันฟังดู คืนที่สองคือว่าคืนแรกมันง่ายมากอะแต่คืนที่สองก็เริ่มยากนิดนึงอะยากปะระดับปานกลาง เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจะมีสิมันไม่มีแค่ปีศาจตัวเดียวแล้วมันมีปีศาจทั้งหมดสามไม่ก็สี่นั่นแหละเออ ถ้าไม่มีอะไรมากก็ ลุยกันเลยดีกว่า แต่ผมขอลุยคืนแรกก่อนครับ เพราะว่า ปกติอะคืนแรกอะ คืนที่จะไม่สามารถเล่นคืนที่สองเจ้าห้องคนที่แรกๆแต่ไม่รู้นะเมื่อก่อนผมเห็นอะ คืนที่สองคือต้องเล่นผ่านคืนแรกก่อนแล้วคืนที่สองค่อยเล่น เออ นั้นเล่นคืนแรกก่อน โอเค คืนแรกนี่คือน่าจะคืนแรกมันง่าย แต่คืนที่สองนี่คือเอายากอยู่นะ เอายากอยู่ เอายากอยู่เนี่ย คือคราวหน้าผมจะทำคลิปวิธีได้achievement ที่แบบในคืนแรกไง achievement ในคืนแรกที่แบบ มันค่อนข้างเป็นไปไม่ได้นะ ที่แบบต้องผ่านโดยไม่ทำลายหน้าต่าง แต่ผมไม่รู้นะ แต่ผมรู้ achievement เรื่องนี้ Shatterproof เหรอเออ ที่แบบเป็นรูปแบบที่แบบมีคนอยู่หน้าต่างนั่นแหละ คือมันต้องแบบวิธีแรกคือเราต้องผ่านจากเราต้องเล่นโหมดธรรมดาในคืนแรกและ เพราะหน้าต่างมันไม่ถูกทำลาย เช่นเนี่ยพวกหน้าต่างพวกเนี้ยอย่าไปทำลายแม้แต่กระจกด้วยนะแม้แต่กระจก เออ แล้วกูจะอ๋อเปิดตู้ละ โอเค ผมไม่สอนหาทั้งนั้นเนี่ย ไปสร้างกล้องวงจรปิดก่อนเนี่ย ไง ผ่านไปเที่ยงคืนแล้ว โหโคตรใสเลยตอนนี้ผมไม่ได้เอาไม้มากั้น ผมไม่ได้เอาไม้มากั้นเลย เยี่ยมเลยไฟดับไอเวนเอ้ย ผมมีแค่พอภาวนาคือไอ้หานั่นแม่งมาห้ามมาที่นี่เลย พอดีผมปิดเสียงประกอบอะเพราะว่าแบบมัน คือแบบผู้คนเนี่ยจะไม่ยินเสียงผมเลยนะไม่ยินเสียงผมเลย เพราะฉะนั้นผมปิดเสียงอย่างเงี้ยแหละ ผมปิดเสียงประกอบพวกแบบบรรยากาศหรือประกอบอะไรพวกนี้ คือตอนนี้ผู้ติดตามผม19เว้ย ผมรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย เพราะว่า อย่างน้อยผมก็ทำคลิปอะไรวะ ที่แบบมีเลขดอกไม้ตอนผมป.3 ชีวิตตอนผมป.3 หรือชีวิตตอนกูอยู่ม.3 แต่ปัจจุบันนี้ผมอยู่ป.6 อยู่ โอเค ต้องรอตัดข้ามแล้วแหละ เฮ้ย ไม่ถูกหรอกไอ้เหี้ย แม่งวิ่งกลางโตมาหากูแล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยแม่งหายไปละ ไอ้หานั่นแม่งกวนตีนละ นั่น ไฟดับอีก ผมเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลยอะแล้วก็รวมถึงไอ้เด็กเหี้ยนี้ด้วย เฮ้ยมันก็เทดีเออ ถ้าคนไหนไม่เคยถ้าคนไหนดูคลิปผมครั้งแรกอะ ให้แนะนำสามารถกลับไปดูคลิปเก่าผมได้เลย ซึ่งถือว่าคลิปเนี้ย ผมให้บรรยายกับทุกคน ว่าคุณจะผ่านเกมนี้ได้เปล่า โอเค ตี 3แล้ว แล้วก็มีโฮติส้นตีนแม่งบอกเฮ้ยมึงกระทืบเนี่ย โอ้ดีแล้วเสียงวิทยุ กูเดานะไอ้เหี้ยแม่งมันอยู่ข้างนอกอะ หรือเปล่าวะ แม่งเหลือของ4อันนั่นเนี่ย ตี 5แล้วไอเวน แม่งความน่ารำคาญคือกูได้ยินเสียงแบบมันมีโผล่มาจากหลังป่าเนี่ย โอ้โห ไอหานั่น โอ้โห ไอเวนแม่งกวนตีนสัตว์ แม่งของไม่เหลือแล้วเนี่ย ไม่งั้นต้องไปซ่อมไฟ โอเคเช้าสักที คิดว่าผมจะออกไหมไม่ ขอโทษต่อเลย หลังจากที่เรานั้นรอดจากมารอดคืนแรกไปได้ โคตรยาก ซึ่งถ้ากูเล่นคนเดียวนะบอกเลยมันซา คือแบบมันต้องรีบมากอะ มีคนเคาะประตู แล้วก็ให้เรา ไปอ่านแฟ้มนี้มา และเราต้องไปหาคนหายสาบสูญและเราต้องเฝ้าโรงงานไว้ ก่อน สถานที่โรงงาน เวลา 4 โมงเย็น โอเค ทำผู้คนสงสัยว่าผมไม่ได้เล่นคืนที่2ตั้งนานแล้วนะ ผมก็แต่เล่นคืนแรกอะ ผมเล่นตั้งแต่คืนแรกผมเล่นตั้งแต่คืนแรกเลย เอาละ Listen to Vomit แล้วก็เก็บของขวัญก่อน แล้วก็มีคอร์ส ผ้าพันแผลมีเพียบ ข้ามไปก่อนนะเพราะว่า มันมีภารกิจบอกว่า Punching forward แปลว่าต่อยไอ้เหี้ยนี่ไง ได้คอร์สอีกโอเค เนี่ยครับไอ้คนหายสาบสูญเนี่ยไม่หายโคตรง่าย แล้วถามหน่อยทำไมตำรวจไม่มาวะไอ้เหี้ย I don't I show you never attending this job แล้วก็อย่างคือ ควรเปิดว่าควรเอาเนี้ยทำมันเนี้ยบ่อยด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าทำวันนี้1เครื่องจะได้เงิน10 บาทและสามารถทำซ้ำด้วยนะ ทำซ้ำจริงทำซ้ำ แล้วก็การซื้ออุปกรณ์อ่ะผมซื้อเลเซอร์2อันมา ซื้อเลเซอร์มันช่วยอะไรได้มันจะบอกตำแหน่งผู้คนหรือปีศาจนั่นแหละ ต่อไปคือแสง UV ทำไมผมเอาแสง UV เพราะว่าคือ มันสามารถ stun กับพวกคิวพวก anomaly ได้ หรือแม้แต่ stalker จริงๆผมให้ถามคุณแล้วกัน stalker มันจะมาประมาณตอนตีสองตีสองแล้วก็ตีสามนั่นแหละ นะตอนตีสองไม่ก็ตีสามเนี่ย มันจะโผล่ถ้าเกิดเราห้ามมอง เราห้ามมองมัน และห้ามเข้าใกล้มันเด็ดขาด ถ้าเข้าใกล้นี่คือถึงกับแก่ชีวิตตัวเองเลยเหมือนกับไอตัวหาเนี่ย หานี่ ไอตัวที่มันรู้เลยว่าไอหานี่มันคืออะไรมันคือตัวอยู่ในท่อ ทำไมตัวอยู่ในท่อมันถึงอันตรายเพราะว่ามันดูไม่อันตราย แต่มันน่ารำคาญชิบหายจนแบบ ทุกอย่างมั่ว เพราะว่า มันจะโผล่ในท่อแล้วก็พร้อมกับมันจับ แล้วก็ ทำให้เรานั้นยืนชั่วคราวแล้วต้องรีบกระโดดไม่งั้นไอ้หาเนี่ยมันทำ damage ไปเรื่อย ทำ damage ไปเรื่อยด้วยนะ ทำ damage ไปเรื่อยจนกว่าไอ้หากว่ากูจะตาย แล้วก็ ไอตัวแล้วก็มันเป็นตัวข้างและมันทำรับหน้าที่ปั่นป่วนอุปสรรคด้วยซึ่งผมว่าน่ารำคาญที่สุดแหละ Stalker นี่คือมันไม่ค่อยน่ารำคาญอะแต่มันน่ารำคาญในการมองนี่แหละ มันจะโผล่มันโผล่ที่ไหนก็ได้อะถ้าเราอยู่ห้องนานไปอะ เอ้ยขอตัดข้ามก่อน โอเค เราทำให้เราต้องเอาตัวรอดเที่ยงคืนเหมือนเดิมเลยแต่ตัวหาที่แบบกูเคยเผชิญกับมันในคืนแรกอะมันเริ่มเปลี่ยนแปลงเว้ย มันเปลี่ยนแปลงตรงไหนเหรอมันเปลี่ยนแปลงแค่ไม่มีสายตาของมันอะแล้วก็ลิ้นมันเยอะด้วย เพราะฉะนั้น ต้องสังเกตให้มันดีๆ ไม่งั้นไอ้ส้นตีนนี่มันจะจ้องจะเล่นกูทุกเมื่อ โอเค นั่นไงไอ้หาเนี่ย ไปไซเฮียแม่งไม่ต้องมา กูหยิบไป ขอหยิบแสง UV ก่อนเนี่ย UV นี่คือจำเป็นมากในการสตัน หรือในการไล่ stalker แล้วก็ของกูนี่คือแบบ แต่ละอย่าง อย่างน้อย โอเคต้องรีบไปสำรวจเลย ดูไว้ ที่แบบมันจะโผล่มาเล็กน้อยเว้ย โอ้โหต้องรีบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ย นั่นไงกูเห็นสายตาดี500คือแบบต้องดูเห็นได้ชัดเลย ทำไมผมต้องใช้วาล์วน้ำมันอาจจะจำเป็นหน่อยเล็กน้อยนะ ส่วน โอเคไม่มีหา อะไรอยู่ในท่อดีหน่อย เฮ้ยเหี้ย ไม่ต้องเนียนไม่ต้องเนียนเลยไม่ต้องแอบเนียน กูรู้หมดอะ โอเคไม่มีหา เยอะ มีตัวไหนบ้างที่แบบมันอยู่ข้างบนนั่นไงหานั่น ไอเวนช่างแม่งเพราะว่าผมไล่ไปก่อนแล้ว ไว้ก่อน แม่งยังไม่เจอเลย ว่ามัน อะไรวะ แม่งโคตรรำคาญ ไหนวะไอ้ห่านั่นน่ะไอ้ห่าเนี่ย โหชิบหายเลยเหี้ย เสียงอะไรวะ ไม่ต้องอะไรเหี้ยไปแล้ว กูหลบเลย กูหลบ โอ้ยวิ่ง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 ไอ้เหี้ย หานั่นไม่ ชิบหายแล้วไงเหี้ย อย่างน้อยก็มีฐานสองชิบหายแล้วไอ้เวน โอ้ยตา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 ย ไอ้ห่านั่นมันมาเมื่อไหร่วะ โอเค กูไม่รอดแล้ว ตี 3แล้วเนี่ย ไหนวะที่มันแตกไอ้ห่า เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ผมใช้แฟลชใส่ stalker เรียบร้อย อย่างน้อยหานั้นมันก็หนีไปอะ ไหนวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยจอ ไอ้เหี้ย stalker ไอ้ห่า stalker ถ้าจอแดงก็คือไอ้ stalker โอ้โอ้ไอ้เหี้ย โอ้โห ก็โผล่บ่อยเกิน โอเคไอ้ท่อแม่ง ไม่ต้องไอ้ห่า ไฟดับเลยเวน ทั้งไฟทั้งดับทั้งบ้านทั้งเมืองกูไม่ได้ใช้ กูไม่ได้เปิดไฟนะไอ้เหี้ย Stalker แม่งเหมือนชิบไอ้ stalker นี่คือมันโผล่ทุกที่ไง ไฟกูก็ไม่ ไอ้เหี้ย แม่งมันโผล่ตรงนี้เลยเหรอ โอเคหาแล้วไหม หายไปแล้ว แม่งแบบกูใช้ไฟได้แค่แป๊บเดียวนะ ไฟมันก็ดับเลยเหรอ เออ ไอ้เหี้ย จะบอกนะข้างนอกใช่ข้างนอกยังเห็นได้ชัด กูต้องซ่อน มันก็หนีแหละ โอเคไอ้ห่านั่นแม่งมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เช็คท่อไอ้เหี้ย ตี 5แล้วไอ้เวน นั่นไงไอ้เวน ไอ้ห่านั่นแม่งมันแบบมันเกือบจะจับกูได้แล้วเดี๋ยวไม่งั้นกูตายหาอีก easy เลย ไอ้เวนไฟดับไอ้เหี้ยวิทยุดับ เฮ้ย กูเห็นมึง อุ้ยโอ้โหมันเห็นกูแล้ว มันเห็นกูแล้วไอ้เวน อือหือสตันเลยดิมึง โอ้ผ่านสักที ไอ้เหี้ย เอาคนงาน เอาเราต้อง มาดูสิพวก ที่แบบผ่าน6 โมงเช้าแล้วใช่ไหมเออผ่าน6 โมงเช้าแล้ว
This is Dispatch Unit 503. We have been requested to bring every citizen to the nearest available shelter until further notice. Coordinates have been sent to all units.
เราต้องไปที่ศูนย์บัญชา ตอนนี้เราออกจากโรงงานไปที่เรียบร้อย รอดคืนที่2ไปแล้ว โอเคก็มีประมาณนี้แหละกับคืนที่2อ่ะแค่แบบต้องแบบมันต้องเล่นยากไปหน่อยเออ ซึ่งก็มีประมาณนี้แหละ